ตอนนี้เนี่ยกำลังคิดว่าการจะหา MI หรือว่า M2 เนี่ยนะ กับ T2 เนี่ย จะต้องเป็นไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองเขียนให้ดู แต่ว่าเมื่อกี้ลืมไปว่าไอ้นี่มันเป็นคำถามหนึ่งใช่ไหมเราได้คำตอบมาตัวหนึ่งก่อนแล้วเนาะ นะเราได้คำตอบมาตัวหนึ่งก่อนแล้วนะครับ ทีนี้ ผมไปที่ สภาวะสุดท้ายก่อนนะ คือจุดที่2เนี่ยนะครับสภาวะสุดท้ายนะจุดที่2นะครับ จากอันนี้นะ PV เท่ากับ M R T 2ใช่ไหม M 2ก็ ไม่รู้ T 2ก็ ไม่รู้นะครับ ปริมาตรเนี่ยรู้ก็คือ 0.6 นะครับ แล้ว P ก็รู้นะครับเพราะว่า P มันคงที่ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ผมเขียนมวลให้ติดอยู่ในรูปตัวแปร T2 เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมก็จะเขียนเป็น M2 นะ อยู่ในรูปตัวแปร T2 เนี่ยก็คือเป็น P V2 ส่วน R T2 ใช่ไหม เดี๋ยวผมใส่ตัวเลขไว้นะแล้วเดี๋ยวผมจะได้เขียนเป็น M2 เท่ากับเลขอะไรก็ไม่รู้นะคูณอยู่กับ1ส่วน T2 นะครับP มันเป็นเท่าไหร่นะ 282.623 282.623 นะครับ V2 เราคือ 0.6 ใช่ไหม แล้วก็ R อากาศใช่ไหมครับ R อากาศก็คือ 0.287 ใช่ไหมแล้วก็ T2 คาอยู่อย่างนี้นะครับ ผมจัดการตัวเลขให้หมดก่อนนะแบบให้ยุบยุบกันให้มันเหลือตัวเลขตัวเดียวก่อนนะ ก็คือ 282.623 ใช่ไหมคูณ .6 ใช่ไหมครับ แล้วก็หารด้วย R คือ 287 นะครับ ตัวเลขที่ผมได้คือ 590.849 นะครับ ผมเขียนM2 เนี่ยให้อยู่ในรูปตัวแปร T2 เนี่ย ผมเขียนได้แบบนี้นะครับ แล้ว ถ้าผมเขียน MI ด้วยล่ะผมยังไม่รู้ว่ามันใช่ไม่ใช่นะ ว่าจะต้องได้ไม่ได้นะครับก็คือ สมดุลมวลคืออะไรนะ MI เท่ากับ M2 ลบ M1 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมเขียน MI ให้อยู่ในรูป T2 ได้ไหมอ่ะ ก็ M2 คือ 590.849 ใช่ไหม ส่วน T2 ใช่ไหม ลบด้วย 1.3 ใช่ไหม เพราะว่ามวลเริ่มต้นเรามัน 1.3 กิโลใช่ไหมครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้ใช้ไหมนะ พักไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ไปดู ว่าU2 ล่ะ U2 ตัวนี้มันเขียนให้อยู่ในรูป T2 ได้ไหมนะครับ เขียนได้ไหม คือ ผมว่ารู้สึกว่าโจทย์ข้อนี้มันจะใช้วิธีพลิกแพลงแหละ ว่าตอนว่าเนี่ยคือผมกำลังมองว่าเขาทำแบบนี้นะ ผมว่าเขาทำแบบนี้ ถ้า M2 มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้ว M2 เขียนอยู่ในรูป T2 แต่ว่า U2 เนี่ย มันต้องสมมุติเอาอะ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูอย่างนี้ โอ้โหข้อนี้เป็น trial and error ว่ะ ตอนเลือกมานี่ไม่ได้ทำหรอกนะ คือเลือกคิดว่ามันน่าจะน่าสนใจก็เลยเลือกมาแหละ แต่ไม่ได้ทำมาก่อนนะครับ ผมเขียนสมดุลพลังงานให้ดูนะ แล้วก็ สมดุลพลังงานนะครับ มันก็จะมี MIHI ลบ W ใช่ไหม ข้างนี้คือ MIHI นะลบ W เท่ากับ M2 U2 ใช่ไหมลบ M1 U1 นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราจะรู้หมดแล้วแหละนะครับ รู้ค่าหมดละ ยกเว้น U2 กับ T2 นะเดี๋ยวเขียนให้ดูนะครับ MI คือก้อนนี้ทั้งพวงเลยนะ ผมก๊อปไปเลยนะ MI คือก้อนนี้ทั้งพวงเลยนะ แล้ว HI เนี่ยเราหาเลขได้แล้วถูกไหม HI เราคือ 343.724 นะครับ คูณอยู่กับ 343.724 นะครับ งานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะก็คือ 56.5246 ลืมเลย 56.5246 ส่วนด้านขวานะครับด้านขวานะ M2 ของเราคือก้อนไหนล่ะเนี่ยก็คือ 590.849 ใช่ไหม คือก้อนนี้ 590.49 ส่วน T2 อันนี้คือตัว M2 เรานะ คูณอยู่กับ U2 นะครับ ลบด้วย M1 ของเราคือ 1.3 นะครับ แล้ว U1 ของเราเนี่ยคือ เมื่อกี้เราเปิดแล้วได้เท่าไหร่ 216.516 นะครับ เนี่ยผมจะบอกว่าสมการนี้ครับ สมการที่เราเห็นตรงนี้ เราเห็นเสมือนว่ามันเป็น สมการ2ตัวแปรนะคือ t2 กับ u2 ใช่ไหมครับ แต่จริงๆอ่ะ มันเป็นสมการตัวแปรเดียวนะ เพราะว่า t2 กับ u2 เนี่ยมันพ่วงกันอยู่ นึกออกไหมครับ ถ้าเราหา t2 ได้ u2 ก็จะออกด้วยนึกออกไหมเนี่ยไอ้ตารางเนี้ยครับ ตารางเนี้ย คือค่า t กับค่า u มันไปด้วยกันไงคืออย่างที่เราบอกว่าสำหรับก๊าซอุดมคติใช่ไหมคุณสมบัติมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ค่า u กับค่า t อะครับ มันไปด้วยกันคือสมมุติถ้าเรามั่วคือไอ้ข้อเมื่อกี้ที่เราเรียกว่าเป็น trial and error เนี่ยเดี๋ยวผมโน้ตไว้ให้เลยนะ ว่า ต้องทำ trial and error นะครับ trial and error ก็คือมั่วครับ เดาค่า t2 ขึ้นมา แล้วหาค่า u 2เดาค่า t 2ขึ้นมาหาค่า u 2แทนในสมการ จนกว่า จะเจอ ว่า ซ้ายขวาเท่ากัน งั้นเราไม่เรียงสมการแบบนี้ดีกว่า เราเรียงสมการแบบนี้นะดูตามดีๆนะ สมมุติว่าผมย้ายอย่างนี้นะสมมุติว่าผมย้ายก้อนนี้นะ ไปอยู่ข้างนี้นะครับ โอเคนะย้ายก้อนนี้ไปอยู่ข้างนี้นะครับเพื่อให้ทุกอย่างไปอยู่ข้างเดียวกัน ให้หมด ขวามือต้องเป็นศูนย์ถูกไหม เดี๋ยวผมย้ายนะย้ายไงวะเนี่ย อันนี้ถ้าย้ายไปก็แปลว่ามันก็จะสลับเครื่องหมายกันใช่ไหม พอผมย้ายไป m2 u2 ก็จะกลายเป็นลบใช่ไหมครับแล้วก็ m1 u1 ก็จะกลายเป็นบวกใช่ไหม ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็น0โอเคไหมครับ ทีนี้กลับมาข้อความเมื่อกี้นะครับคือ ต้องทำ trial and error นะครับคำว่า trial and error ก็คือทดลองทำนั่นแหละทดลองแทนค่ามั่วๆไปจนกว่าจะเจอนะครับ ต้องทำ trial and error ไปนะครับคือเดาค่า t2 ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นไปเปิดตารางครับเพื่อให้ได้ค่า u มานะครับหลังจากนั้นก็เอาทุกอย่างใส่เข้ามาในสมการนี้ แล้วก็ลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอว่าข้างขวาเป็น0นะครับ โอเคไหมจนกว่าจะเจอว่า ค่า ของ ต้องพูดว่าอะไรต้องค่าของด้านซ้ายนะครับ โอเคไหมก็คือต้องไปมั่วค่า t2 ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเปิดตารางค่า u มานะครับ แล้วก็ ลองไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยครับ มีค่าเท่ากับ0นะครับ เหมือนว่าจะมี2ตัวแปรแต่จริงๆมีตัวแปรเดียวเพราะว่าตัวแปรเดียวก็คือ t2 นี่แหละนะครับ พร้อมจะทำไหมนะครับ พร้อมจะทำไหม1 ทุ่มแล้วนะครับ ผมทำให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะใครเบื่อก็ ค่อยมาดูคลิปทีหลังแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมจะสลับไปแชร์ในคอมพิวเตอร์นะแล้วผมจะเอา Excel นี่แหละเป็นตัวเครื่องมือช่วยในการทดเลขนะครับ แหมเมื่อกี้เลือกข้อ 89 ก็ดีแล้วเนาะ ง่ายกว่า เห็น Excel นะครับ ผมจะผูกสูตรไว้อย่างนี้นะคือ T2 ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมามั่วตรงนี้นะครับว่ากี่เคลวินนะครับแล้วก็ U2 เนาะที่ เดี๋ยวเราจะหามาได้นะครับ คืออย่างนี้หลักการนะถ้าเกิดคุณดูในไอ้คลิปสอนที่ผมทำนะครับ คลิปสอนที่ผมทำเนี่ย มันจะใช้วิธีอย่างนี้มันจะใช้วิธีเดาอุณหภูมิไว้2ค่านะครับคือเดาให้เจอ ซ้ายมือของสมการเป็นศูนย์เป็นลบทีหนึ่งแล้วก็เดาให้เจอ ซ้ายมือของสมการเป็นบวกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา interpolate หาว่า T ที่จะทำให้ฝั่งซ้ายของสมการเป็นศูนย์นะเป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ สมการที่เรา เตรียมเอาไว้นะครับก็ผมจะคีย์เป็นสูตรเข้าไปแบบนี้นะ ผมจะเขียนความว่าฝั่งซ้ายของสมการว่า left hand side นะครับของสมการนะครับ ผมก็เลขชุดเมื่อกี้ใช่ไหม 590.849 นะครับ หารด้วย t 2นะ คือช่องนี้นะครับ ลบ 1.3 นะครับ ทั้งหมดนี้ใส่วงเล็บผมลืมใส่วงเล็บ เดี๋ยวผมมั่วอุณหภูมิเป็น300ไปก่อนนะ ตรงเมื่อกี้ที่เราทดเลขเอาไว้นะครับก็คืออันนี้เนาะแล้วก็คูณอยู่กับ 343.724 นะครับลบด้วย 56.5246 นะครับ ลบด้วยไอก้อนนี้อีกแล้วนะครับ ลบด้วย 590.849 ส่วน T2 คือเซลล์นี้นะครับ แล้วก็ คูณอยู่กับ U2 นะครับคือเซลล์นี้นะครับ แล้วก็บวกกับ 1.3 คูณ 216.516 นะครับ U2 นี่ค่า U มันอยู่แถวๆไหนไม่รู้200ไหมนะครับไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้ เดี๋ยวนะตาราง thermo ผมหาตาราง thermo ก่อน อยู่ในเดสก์ท็อปอยู่ใน Teaching อยู่ใน thermo อยู่ในตารางนะครับอยู่ในตาราง A7-1 นะครับ ก็ เอาค่าไหนดีอ่ะ อันนี้มันเป็น T2 ใช่ไหมคิดว่าอันนี้เป็นการเติมอากาศเข้ามาข้างใน เอา340ใส่แล้วกันนะ ผมสมมุติว่าเป็น T 340นะครับ U ผมจะต้องเป็น 243.11 นะครับ ผมเอา340ใส่นะ340นะครับ แล้ว U ผมต้องเป็น 243.11 นะครับอันนี้นะ 243.11 นะครับ อันนี้คือครั้งแรกนะครับครั้งแรกคือ340 เคลวินนะครับอันนี้คือทายครั้งที่1นะครับ เดาก็เลยนะเดา ครั้งที่1นะครับ เดาครั้งที่1นะ T2 เป็น340 เคลวินนะครับ แล้วเราได้ left hand side นะครับด้านซ้ายของสมการออกมาเป็น เท่านี้นะครับผม copy ทดเลขไว้นะครับนี่อันนี้คือเดาครั้งที่1เราได้ลบแล้วนะเดี๋ยวคราวนี้เราไปเดา T2 อีกครั้งหนึ่งให้มันได้เป็นบวกกันแล้วกันนะครับ เดาครั้งที่2 เดาครั้งที่สองอ่ะ เอาเท่าไหร่ดีสมมุติเราเปลี่ยนเป็น360แล้วกันนะ360เนี่ยมันเป็น 257.53 นะครับ อ้าวยิ่งเป็นลบมากขึ้นอีก ใช่ไหม แปลว่า เดาผิดทางไม่ใช่360ต้องเดาลดลงไปสมมุติผมเดาเป็น320นะครับ320นี่ค่า u จะเป็น 228.73 นะครับ 228.73 โอเคไหมยังไม่ถึงเว้ย แปลว่าต้องลดลงไปอีกเป็น300นะครับกับ 214.36 214.36 นะครับอุ้ย จุด36เนี่ยได้ฝั่งบวกแล้วนะครับเดาครั้งที่2ผมเดา300นะ แล้วก็ฝั่งขวาผมเป็น 32.887 นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไอ้ตัวที่จะทำให้ด้านซ้ายของสมการเนี่ยเป็นศูนย์น่ะจะต้องอยู่ระหว่าง300กับ340อ่ะแต่ทีนี้รู้สึกว่ามันห่างไปหน่อยนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน320กับ 228.73 ก่อนนะ320นะครับกับ 228.73 นะครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น320นะครับแล้วผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น เอ๊ะเมื่อกี้ผมทดเลขถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะขอแทน300อีกทีนะ แล้วก็ 214.36 เอ้ย อ่ะ32ใช่ไหม copy โอเคเนี่ยแปลว่า คำตอบที่ถูกต้องนะครับ T2 อ่ะ จะต้องอยู่ระหว่างนี้แหละนะครับระหว่าง300กับ320นะครับ อันนี้ผมก็ interpolate นะ ผม interpolate โดยแบบ คิดในหัวเลยนะ ด้านซ้ายมือถ้ามันจะต้องเป็น0ใช่ไหม เทียบกับตัวนี้นะครับ แล้วก็หารด้วย ไอ้ตัวนี้ ลบด้วยตัวนี้นะครับ คูณกับ ตัวนี้ลบด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกกับ ตัวนี้นะครับ อ่ะเนี่ยครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ t 2เท่ากับ 315.492 นะครับ โอเคไหม 315.492 นะครับ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็ไปทดในนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลอกไอการเดาตรงนี้ลงไปใน อะไรนะโน้ตด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจดคำตอบก่อนนะ ก็ ผมจดกันนะได้ผลลัพธ์ว่า T2 นะครับเท่ากับ 315.492 นะครับ ซึ่ง 315.492 นะเราก็ไป interpolate อีกทีหนึ่งนะครับ เราไป interpolate อีกทีหนึ่งว่าตรงนี้ครับ 315.492 ตรงระหว่างนี้นะ ค่า u มันเป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลอกก่อนนะ ผมลอกอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไม่ต้อง interpolate ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือ ผมต้องมีอุณหภูมิ300ซึ่งเขียนคู่กับ u 214.36 อยู่นะครับ แล้วก็ ค่า t เท่ากับ320นะครับ ตรงกับ ค่า u 228.73 อยู่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้อง interpolate ว่าแล้วถ้าอุณหภูมิเท่านี้เนี่ยมันตรงกับค่า u เท่าไหร่นะครับ ก็ เริ่มเลยนะก็ interpolate นะครับ ผมเอาตัวนี้ตั้งลบด้วยตัวนี้ใช่ไหม ส่วนด้วย ตัวนี้ ลบด้วย ตัวนี้นะครับ แล้วก็คูณ ไอ้นี่ลบ ไอ้นี่นะครับ แล้วก็บวก ตัวนี้ ผมได้ค่า u เป็น 225.491 นะครับ โอเคนะ 225.491 ทีนี้ผมลองเอา2อันนี้นะกลับมาแทนตรงนี้นะครับแล้วดูซิว่าไอ้ฝั่งซ้ายของสมการเนี่ยเป็นศูนย์ไหมนะครับ ผมก็ลองแทนดูนะ ตัวนี้นะครับเท่าตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับเท่ากับตัว นี้นะครับ โอเคไหม ก็ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วกันนะ จริงๆก็จะต้องได้ศูนย์เป๊ะแหละนะก็ทำอย่างเงี้ยวนๆไปนะครับแต่ว่า สมมุติว่าใช่นะครับสมมุติว่าใช่ พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวเราก็จะกลับไปแก้ สมการตัวที่เหลือได้หมดแล้วนะครับ